วัดบางปูนข้อมูลจากอาร์แปดศูนย์หกศูนย์ร้อยสิบสารบาลใกล้เคียงตรวจสอบ
ก็มี
บัตรประชาชนเลย
เสร็จแล้วเอาสายเขาให้ห้องหนูย้ายออก พอห้องย้ายออกไปเขาก็
รอยตัดรอยแง้มๆอยู่ตรงไหน
เขาไม่ได้เพราะว่าถ้ามันล้วงขึ้นไปปุ๊บมันติดเลยไง
อืม
อ๋อแล้วคือเราไม่ได้ใส่เองใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือหนูทำงานเป็นกระเป๋ารถเมล์ใช่ไหมพี่หนูซื้อของพวก
ครับ
gift ชง gift shop หนูไปสำเพ็งอย่างเงี้ยหนูก็จะซื้อหิ้วของกลับมาขายเพื่อนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหนูก็เอามาซักตากแล้วก็จะรีดเป็นตัวอย่างไปให้พี่ทำงานดู ที่ทำงานเขาก็จะแบบว่าซื้อแบบเงินผ่อนน่ะ
อ่า
นั่นแหละแต่มันหายไปเลยทั้งหมด
อืม
หายไปกี่ตัว
กางเกงในประมาณเจ็ดตัวเสื้อใน sport bra ประมาณแปดถึงเก้าตัว
แล้วมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่
เสื้อใน sport bra หนูซื้อมาตัวละสามร้อยยี่สิบเก้าบาทหนูจะไปขายสี่ร้อยเงินผ่อน
อืม
แล้วก็กางเกงในเก็บทรงหนูซื้อมาตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนูไปขายสองร้อยห้าสิบบาท
อืม
คือวันที่เก้าหนูหยุดงานหนูไปอบรมที่กรมขนส่งจตุจักรมาค่ะเสร็จแล้วหนูกลับมาหนูก็เหนื่อยเนาะพี่ความความที่เราอบรมมาทั้งวันน่ะอบรมใบขับขี่อะค่ะทั้งวันหนูก็เหนื่อยหนูก็นอนกินยาคลายกล้ามเนื้อแล้วหนูก็นอนพักอยู่ในห้องเปิดแอร์ปกตินะคะคอมแอร์ก็ดังปกติ แล้วประมาณหกโมงเช้าแฟนหนูเล่นเฟซก็ไปเจอพี่ผู้หญิงอะค่ะโพสต์ว่ามีโจรขึ้นตึกที่ตึกสี่สิบสองอ่ะหนูก็ไม่อะไรหนูก็อาบน้ำอะไรปกติหนูก็เปิดประตูออกมาเปิดประตูออกมาคือมุ้งลวดอะมันเป็นรูโหว่แล้วอะพี่หนูก็เอ้าทำไมมุ้งลวดเรามันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกแฟนแฟนบอกสงสัยเราโดนเหมือนกันแล้วแหละอะไรเงี้ยหนูก็ออกมาพอออกมาเสื้อในกางเกงในหนูก็ไม่มีแล้วหนูไม่มีจะใส่อะจะใช้จะอะไรก็ไม่มีอ้าวทำไมมันไปไหนอะหนูก็อย่างงี้
อืม
หนูก็เลยทักไปหาพี่เขาว่ามันขึ้นตึกเขาตอนไหนเขาก็เลยเล่าให้หนูฟังว่าเขาโดนลวนลามจับอวัยวะเพศหนูบอกเนี่ยห้องหนูโดนแต่หนูไม่รู้ว่ามันมาตึกหนูว่าตอนไหนเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าซึ่งมันทะลุกันได้นะพี่มันมืดนะคะตรงซอกอ่ะพี่เห็นไหมคะตรงซอกเนี้ยก็ตามตึกอย่างเงี้ยจากตึกสี่สองตึกสี่สองก็คือเยื้องฝั่งนู้นของหนู
อืม
แล้วถ้ามันจะวิ่งทะลุมาตรงนี้ก็ได้แล้วทีนี้หนูก็มาขอดูกล้องข้างล่างแต่มันดูไม่ได้
อืม
อ่ะดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรห้องนี้เขามีกล้องแต่ก็ดูไม่ได้เพราะว่าเขาโดนตัดเน็ต
ครับ
เสร็จหนูก็ไปขอห้องตรงข้ามหนูดูค่ะ เขาก็ให้การว่าตีหนึ่งครึ่งเขาเห็นผู้ชายใส่ไอ้โม่ง มากับผู้หญิง เขานึกว่าเป็นพี่สองผัวเมียห้องนี้เขาว่าแบบนี้เขาบอกกับหนูแบบนี้ใส่ไอ้โม่งเดินขึ้นมาจากชั้นสองแล้วก็มาเดินเคาะประตูตามห้องค่ะ
อืม
อ่ะเสร็จแล้วหนูก็เลยบอกว่านั้นหนูขอรูปได้ไหมคะหนูจะเอาไปให้พี่ร้อยเวรดูซึ่งหนูติดต่อกับพี่ร้อยเวรตั้งแต่เช้า แล้วหนูบอกพี่ร้อยเวรว่าเดี๋ยวถ้าหนูได้รูปแล้วหนูจะรีบไปแจ้งความไปหาพี่ร้อยเวรที่สอนอหนูรอยันสองทุ่มสาม
ประตูใส่อย่างนี้
ครับ
กุญแจ คล้องอย่างนี้เฉยๆแต่ตรงเนี้ยล้วงออกมาเอามือเข้ามาดึงไอ้นี่ออก ดึงไอ้นี่ออกเสร็จเอากุญแจไปวางไว้ตรงรองเท้า แล้วก็เปิด แล้วก็พี่ก็หลับตรงช่วงจังหวะนี้พี่หลับอยู่
ประมาณกี่โมงที่วันวันไหนของคืนวันที่เท่าไหร่
วันที่สิบแต่ว่าวันที่สองสองตีสองครึ่ง
วันที่สิบตีสองครึ่ง
ที่สิบคืน เลยมาวันที่สิบเอ็ดแล้ว
อ่า
พี่ก็ไม่รู้ว่ามันมายังไงแต่ว่า พี่ไปเห็นมันยืนอยู่ตรงเตียงพี่แล้วมันแตะตรงนี้พี่
ครับ
พอแตะตรงนี้พี่ก็วีดเสียงลั่นแล้วมันก็วิ่งออกมาแล้วก็วิ่งวิ่งตามออกไป ตามมันไม่ทันพี่กลับมาดูว่ามีอะไรหายมั่งก็ไอ้นี่กระจุยกระจายอยู่
อะไรครับอ๋อเนี่ยเหรอ
แหวน แหวนทองอันนี้อันนี้เปิดอยู่
เราเอาวางไว้ตรงตรงตรงนี้ใช่ไหม
เอาไว้ตรงนี้
ครับ
เอาแหวนเอาไว้ตรงนี้
อืม
แล้วมันกระจุยอยู่อย่างนี้ก็คือหายไปแล้วสองหมื่นเพชร ทองล้อมเพชร
อืม ราราคาประมาณสองหมื่น
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ตรงตัวก็เลยตกใจ
อ๋อมา
มามาลวนลาม
มันมาแต่ต้องตัวพี่มันมาลวนลามพี่
ใช่
พี่นอนอยู่ตรงไหนพี่
ตรงนี้ นอนอยู่ตรงนี้แล้วมันยืนตรงนี้แล้วมันก็แตะอย่างนี้
อืม
พี่อะนอนอยู่
ครับ
นอนอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วมันยืนตรงนี้แล้วมันก็แตะตรงนี้ไปพี่ก็เลย
ครับ ร้องเลย
ร้อง ลั่นห้องก็มันก็วิ่งออกอุ้ยก็วิ่งตามแล้วคนที่เขาเขาแง้มประตูกันมาดูก็บอกอะไรบอกว่าผู้ร้ายมันเข้ามาในห้องแล้วลูกชายก็ตื่นขึ้นมาเป็นอะไรเป็นอะไรบอกผู้ร้ายอ่ะ
อืม
มันเดินเข้ามาในห้อง มันเดินเข้ามายืนอยู่ตรงนี้แล้วตื่นขึ้นมาพอมันแตะปุ๊บก็ตื่นแต่ไม่รู้มาตอนไหนพอวิ่งจากพอกลับมาดูเอาของหายเอาของไปแล้วแสดงว่ามันเข้ามามันต้องดูของก่อน
อืม
แต่ของไม่ได้ไว้รวมกันก็คือไว้แยกสร้อยก็ไว้อีกที่หนึ่งกระเป๋าตังค์ก็ไว้อีกที่ไม่ได้อยู่กับ ไม่ได้อยู่กับแหวนถ้าอยู่กับแหวนก็คือเอาไปหมดเลย
อืมเจาะแล้วก็เอามือล้วง
ไม่ไม่ไม่เจาะไม่เจาะอันนี้ยังไม่ได้ทำตอนนี้มันทำไปแล้วเนี่ย
ครับ อ่าอ๋อ
พอเยอะได้
อ๋อ
ล้วงทางนี้
มันเผยอได้
เป็นไปเยอะได้
มันมุ้งลวดเผยอได้
ไปเยอะได้ท
คีรับ
นี้ตรงนี้มันรูโบเลยมือเนี่ยสามารถเข้ามาได้เลยแล้วก็มาจับอันนี้
อืม ครับ
จับอันนี้ออกกุญแจมันเอาออกได้แล้วมันก็ถอดมันถอดกรอย่างนี้
ครับ